ให้ไปก่อน ไปก่อน
ภูดินจะไปไหนครับวันนี้ <coughs> ภูดิน ดินบอกท่านผู้ชมแล้วจะไปไหนก็
อุโมงค์ยางฮอม
ดูอุโมงค์ยางฮอมมันคืออุโมงค์อย่างนอ ต้องติดตามภูดินไปละ
อุโมงค์ซอมบี้
อุโมงค์ซอมบี้เป็นจะได้นอ
อย่าลืมเอาน้ำ
มาเพ่มาอยู่เลนเพ่กันหรือ
อย่าลืมเอาน้ำมาเมื่อกี้
มาเอาก็ได้น้ำเดี๋ยวก็ไปดื่มเมื่อกี้ภูดินดื่มแล้วเหรอ เราไปด้านข้างมุ่น ภูดินบอก จะปาไปพออุโมงค์ยางฮอมนะครับ เคยได้ยินแต่อุโมงค์ขุนตาล
จะมาทางนี้พวก
อุโมงค์ดอยหลวง วันนี้ภูดินจะพาไปดูอุโมงค์ยางฮอม เป็นอย่างไรน้อ มาเร็วแซงไปเร็ว แซงป่อไปเลย ครับตอนนี้ถนนเส้นนี้ตางไป น้ำอิงนะครับก็ได้รับ การปรับปรุงพัฒนานะครับเป็นถนนคอนกรีตแล้วนะ ขับรถง่ายขึ้นสบายขึ้นนะครับ แต่มัวเงอบ่ได้เนอจะตกข้างตาง โดยเฉพาะละอ่อนนะครับ เด็กๆ ลูกๆ หลานๆ นะครับ ถ้ามาตังนี้ก็เตือนๆ ลูกๆ หลานๆ แต่ละท่านตวยนะครับ ก่ำลังสร้างเสร็จ สร้างเสร็จไปหมาดๆ นะครับ มีร่องรอยยาแนวยางมะตอยอยู่นะครับ แต่ส่วนงบจากส่วนไหนนี่ผมยังบ่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวไปดูป้ายโครงการก่อน ถ้ามีป้ายโครงการก็คงจะฮู้นะครับ ว่าเป๋นงบมาจากส่วนไหน
เออ กระบะแท็กซี่มา กระบะออลนิวมา
ภูดินรถหยังมาน่ะ รถหยังมาบอกท่านผู้ชมเหรอ
อีซูซุดีแม็ก
อู้ดังๆ เหรอ
น้องออลนิว
รถหยังก็ครับ
อีซูซุดีแม็ก น้องออลนิว
กี่ประตู๋น่ะ
สี่
อันนี้ก็เป๋นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศโต้งหลวง อยู่ตังหลังวัดยางฮอมนะครับ ภูดิน อุโมงค์แหมไก๋ก่อ
ไม่ไกลหรอก เดี๋ยวก็ถึง
ขับรถไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ อีกประมาณ 300-400 เมตรนะครับ ก็ใก้จะเถิงละ บ่ใจ้อุโมงค์ดอยหลวงนะครับ บ่ใจ้อุโมงค์ขุนตาล บ่ใจ้อุโมงค์ตี้งาวตี้แป้นะครับ แต่เป๋นอุโมงค์ยางฮอม ลำห้วยยางฮอมนะครับ ท่านคงชินต๋า เพราะผมลงไปหลายคลิปละ ระวังรถนะครับ ระวังรถ สภาพบรรยากาศโต้งหลวงนะครับ โต้งหลวงยามหน้าแล้ง บ้านยางฮอมก็จะมีหลายต้งนะครับ ต้งหลวง ต้งดง ต้งฮวก ต้งห้วยซัก ต้งห้วยมะไน ต้งไม้ ต้งกอดครับ มีหลายสถานที่นะครับ มีหลายต้ง แต่ละจื่อก็ต่างๆกันไป
ข้างหน้าไง
ไหนครับ ใกล้ถึงหรือยังอุโมงค์
ใกล้แล้ว ข้างหน้าไง ที่ตรงนั้นน่ะ
ตรงนี้เราเป็นสะพานอย่างคุณดิน
สะพานข้ามน้ำ นี่ไงเกือบถึงแล้วข้างหน้า
สะพานเล็กๆนะครับ ริมห้วย ตอนนี้ภูดินปามาละ มาใกล้ถึงละ ภูดินบอก อุโมงค์ยางฮอม อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราลงไปผ่อนะครับเนาะ เป๋นจะใด อ้าว จอด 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 จอด
มันสูงเกิน
เอ้า มันเป๋นจะอี้กะ อุโมงค์ยางฮอม เพ่เหรอ ผ่ออุโมงค์ใหญ่เนี่ย เพ่เป๋นอุโมงค์ใหญ่นะ หันก่อ
จะลงไง มันสูงอะ
อันนี้อุโมงค์เล็ก ลงไปได้ก่อครับ โอ้ ลงบ่ได้ ลงบ่ได้ครับ
กระโดดลงได้
กระโดดได้ครับ เดี๋ยวขึ้นมาบ่ได้ ภูดินลงไปลอดอุโมงค์ไหมเอา ลงไปเหรอ ลงไปลอดอุโมงค์ยักษ์เอาเหรอ มา เดินไปตรงนี้
ทางมันอยู่นะ
เออ เดินลงมา ค่อยๆไป วิชาลูกเสือ สำรวจถ้ำ ลงไปผ่อละ ค่อยๆเนอะ มีเหล็กนะ ระวังนะ
มีเหล็ก
หันเหล็กก่อ ระวังเนอะ
ไม่เห็น
ระวังเหล็กอยู่เนี่ย เนี่ย ไป ค่อยๆเดินไป ระวัง
มันต้องเหยียบไม้นี้ไปว่ะ
ทางลงก็ค่อนข้างอันตรายอยู่นะครับ แต่ผู้ปกครองก็กำชับนะครับ คอยกำชับก็ไปได้อยู่
โคลนติดแล้วอะ
เป๋นหยัง เดินไปเลย เดินตรงไปเลยครับ
ก็จะล้างมือที่ไหน
เดี๋ยวค่อยล้างครับ เดินตรงไปหั้นก่อน ลงมาแล้ว
โอ้โห
อุโมงค์ยักษ์ยางฮอม มา เดี๋ยวเป๋นโคลนแหม เป๋นคีปเปอร์แหม มา ปิ๊กมาละ
มันจะเหยียบ
เป๋นคีปเปอร์นะ คีปเปอร์นะฮะไหน
อ้ายขึ้นไปโคตรสูงจะขึ้นได้ไหมเนี่ย
เช็ดมือก่อนกะเอามือเช็ดก่อน มาก่อยๆเดินมา
โอเค คนเท้าติดมือ
ก่อยเดินมา
ขึ้น ต้องเหยียบไม้โอเค
ไปเดินไปดูเล็กระวังเล็กเลย
หูยต้องขึ้นไปสูงอีกคน
ไปขึ้นไปค่อยๆขึ้นไปดูเล็กเลยหันระวังเล็กระวังเล็ก
แต่พรุ่งนี้มันจะมาอีก ได้ยินไหมพรุ่งนี้มันจะมาอีก
ครับ มากับไผ่อัน
ก็มากับตัวเองมาดูข้างล่าง พาชามาดูข้างล่าง ทำไมมันสูงจังทำไมไม่เหมือนอีกอุโมงค์ไม่มันสูง
ตัวเองกับบ่คือบ่ใจไผ่นะครับตัวเองก็คือผมนี่แหละ <laughs> ตัวเองก็คือป่อภูดินนี่แหละ ภูดินจะเรียกคนเป็นตัวเองมาละ โอเคครับเดี๋ยวผม
ทำไมอุโมงค์นี้ไม่สูง
ค่อยลงไปสำรวจนะครับ อุโมงค์มันยืนลึกนะครับผมคงว่าลงไปสำรวจ อยู่ข้างบนพอก่อนพอละ ไปภูดินกลับตั้งบนแล้ว
มันติดรองเท้า
เดี๋ยวเราไปล่างบนกันไปล่างตีสะพานลูกเสือนะ พูดนะ ไปเร็ว เดินมา
โอเค สะพานลูกเสืออะไร
<laughs>
แล้วฝั่งนู้นล่ะสูงไหม
สูงกะ มันจะมีตีลง ด้านนี้มีฝั่งลงก็ดีๆนะ อ๋อนี่ด้านนี้อาจจะลงได้ แต่มันลงยากหน่อย
ดูดิ
ลงด้านนี้ยาก เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาสำรวจพรุ่งนี้เขาลงตั้งนี้นี่
ทำไม
นี่ลงตั้งนี้ ลงด้านนี้ ลงด้านนี้เลาะลงไปกันก็ เลาะลงไปแล้วก็
ลองดิ
เดี๋ยวผูกไปมาสำรวจพอก่อน มันลงไปลุ่มมันนะต้องลงไปห้วยลุ่มมันนะ ลงไปห้วยลุ่มมัน
แต่ไม่อยากไปดูนั้นน่ะ
กันนั่นกาเดี๋ยวต้องลงไปห้วยลุ่มเลยก็ขึ้นมาฮะน่ะ นะเดี๋ยวไปสำรวจใหม่พรุ่งนี้กัน ครับตอนนี้ภูดินจะลงไปล้างมือ ล้างมือล้างเท้า ที่ข้างล่างนะครับ ผมก็สร้างสถานการณ์ บอกเด็กๆว่าเป็นสะพานลูกเสือ ให้เขาทำกิจกรรมเล็กๆ ดินลงไป อุโมงค์ตะกี้นะครับ ต่อตะกี้มัน มีขี้เปื้อขี้โคลนเลยขอลงไปล้างมือ คุณดินรีบๆล่างลูก
มันล้างรองเท้า
ตรงนี้ก็เป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ ที่ผมจะพาลูกมาปั่น รถถีบแล้วก็สร้างสถานการณ์ สร้างโจทย์ สร้างฐานกิจกรรมต่างๆ ไม่ได้สร้างขึ้นไหมมันยุ่งยากนะครับ อย่างที่มันสามารถปรับประยุกต์ได้ เราก็สมมุติขึ้นมา อย่างน้อยก็เป็น วิชาเป็นทักษะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับติดตัวของลูกไป
มาอีกฝั่งนี้เหรอ
อ้าวตอนนี้ภูดินทดสอบสะพานลูกเสือนะครับลองเดินมาแล้วการทรงตัว ได้ก็ครับ น้ำห้วยยางฮอมนะครับต้องลุ่มกับเหลือนนิดเดียวนะครับ ยามหน้าแล้ง อ้าวพานขึ้นมาเลย ดูแล้วขึ้นได้ก็
ขึ้นไหวไหม
ตังอยู่ไหนนะจำตังได้ก็
จำได้นู่น
จำตังขึ้นได้ก็
ก็ที่รถจอดนี่ไง
ห้ามเต่านะห้ามล่มนะ ให้ท่านผู้ชมนะ
ก็เนี่ยเกือบถึงแล้วเนี่ย
เอาภารกิจง่ายๆนะครับ ลงไปล้างมือล้างเท้า ข้ามสะพานลูกเสือ
ก็ดี
เรียบร้อยดีๆนะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
มันไม่มาช้าๆ
ฮะ
ได้ยินไหมทำไมมันไม่มาช้าๆ
ครับรีบไปทำงาน ครับตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะครับ เดินทางกลับแล้วนะครับ คลิปก่อนๆที่ผมลงไปทุกท่านก็คงเห็นนะครับว่า ถนนยังเป็น ลูกลังอยู่นะครับเป็นตางดินอยู่ ตอนนี้ก็สร้างเรียบร้อยละ ผมก็บ่ได้เช็คกับป้ายโครงการนะครับ ว่างบประมาณจากไหน เดี๋ยวคลิปต่อไปกันนะครับ เดี๋ยวได้ข้อมูล เกิดมาลงให้ทุกท่าน เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าผมกลับจากที่ทำงานพอมีเวลานะครับ ก็จะพา ลูกภูดินกับ น้องหามนะครับเพื่อนภูดิน มาสำรวจอุโมงค์ยางฮอมกำหนึ่งครับ อาจจะไปอุโมงค์ที่ ตี้ต่ำกว่านี้นะครับ ตี้ลงง่ายกว่านี้
บอกว่าจะมาล้างที่นี่ไม่ใช่เหรอ
ตรงนี้มันจะยากไปหน่อยตะกี้นะครับ
บอกว่าจะมาล้างที่นี่ไม่ใช่เหรอ
พอแล้วครับบ่ล้างแล้ว ตะกี้ภูดินล้างแล้วเหรอ
ก็ว่าน้ำนี่มันลึกกว่า
เดี๋ยวมันลงไปยาก ขึ้นมาเป็นฝุ่นครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฝุ่น
ครับ วันนี้ก็คงจะ
นี่มันเป็นโคลนเฉยๆ มันติดเท้าเนี่ย
ยุติ
โคลนลื่น
การเก็บภาพวิดีโอนะครับ ระหว่างเส้นทางของภูดิน ไปเพียงเต้าอี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเฮาค่อยว่ากั๋นใหม่นะครับ ว่าจะนำเสนอรูปแบบไหน อย่างตี้ผมบอกนะครับ เป๋นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ตี้ผมสร้างสถานการณ์ขึ้นมา อาจจะเกิดจากเหตุการณ์สมมุตินะครับ เมื่อลูกได้ทำกิจกรรม ได้ฝึกทักษะชีวิต อาจจะเป๋นวิชาตี้ติดตั๋วไปเล็กน้อย หรืออาจจะนำไปแก้ไขสถานการณ์ภายภาคหน้านะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงเกิดขึ้นนะครับ วันนี้คงจะยุติ ก็จะจบแล้ว อู้ผิดอยู่เนาะ วันนี้ก็คงจะยุตินะครับ ยุติเสียงพากย์นะครับ เสียงบรรยายคลิป ครับผม ขอบคุณครับ ถ่ายทอดลงยูทูบเด้อ <laughs> ครับผม ทักทายเพื่อนบ้านนะครับ ตี้ไกล คงจะยุติเสียงนะครับ บรรยายเสียง บรรยายภาพเพียงเต้าอี้ก่อน เดี๋ยวเฮาเจอกั๋นคลิปต่อไปนะครับ ในกิจกรรม
เหนื่อยแล้ว
ป้ออู้เมือง ลูกพูดไทย ลูกพูดกลาง บ่ยอมอู้เมืองหลายเดือนแล้วนะครับ ภูดิน บ๊ายบาย บ๊ายบายได้ก่อ บ๊ายบายบ่ได้นะครับเนาะ ขับรถอยู่
ก็
ขอจบเต้าอี้นะครับเน้อ สวัสดีครับผม